สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะก็มาพบกับเซลแคทนะคะ ช่วงเย็นๆของวันนี้นะคะ อากาศก็เหมือนฝนจะตกเลยนะคะ วันนี้นะคะเซลแคทก็จะมาแนะนำรถบรรทุกเช่นเคยนะคะ แต่วันนี้นะคะก็จะเป็นรถบรรทุกที่ติดตั้งเครนนะคะ แล้วก็จะมาแนะนำนะคะสำหรับท่านไหนนะคะที่สนใจทั้งเครนมือสองนำเข้าจากญี่ปุ่น หรือว่าจะเป็นเครนมือหนึ่งเลยนะคะ แล้วก็ตัวนี้นะคะจะเป็นราคาค่อนข้างที่จะย่อมเยาและก็จับต้องได้นะคะ คลิปวิดีโอนี้นะคะก็จะเป็น วิดีโอแนะนำนะคะ แล้วก็ช่วยตัดสินใจสำหรับคุณลูกค้านะคะที่สนใจอยากได้เครนนะคะ แล้วก็ตามงบของคุณลูกค้าเลยนะคะ มีงบเท่านี้จะเลือกใช้เครนมือหนึ่งหรือมือสองดี เดี๋ยววันนี้นะคะเซลแคทจะมาแนะนำค่ะ เดี๋ยวเรามาดูคันแรกกันเลยนะคะ ซึ่งเป็นเครนมือสองก่อนแล้วกันตามกันมาเลยนะคะ สำหรับคันนี้นะคะก็เป็นเจ้าตัว NPR 150 แรงม้านะคะ ซึ่งเป็น 6 ล้อขนาดกลางนะคะ ตัวนี้นะคะก็ แรงม้าสูงสุดอยู่ที่ 150 แรงม้านะคะสำหรับเจ้าตัวนี้นะคะ แล้วก็เรามาดูช่วงความยาวของแชสซีนะคะ ช่วงความยาวของแชสซีตัวนี้นะคะ จะอยู่ที่ 5 เมตรนะคะ ก็ ตัวนี้ก็จะมี ระยะเว้นเครนไว้ให้สำหรับติดตั้งเครนนะคะ อยู่ที่ประมาณ 80 เซนติเมตรนะคะ แล้วก็ เหลือกระบะการใช้งานอยู่ที่ประมาณ4 เมตร 2นะคะสำหรับเจ้าตัวนี้ เรามาดูนะคะว่าเครนตัวนี้เดี๋ยวเราไปดูด้านนั้นนะคะ เพราะว่ามันจะแสงสวยเนาะเดี๋ยวตามมาดูด้านนี้ดีกว่า สำหรับท่านไหนนะคะที่ สนใจนะคะ รถ ที่ติดตั้งเครนนะคะ มือสองอย่างคันนี้นะคะ คันนี้ก็เป็นเครนนำเข้าจากญี่ปุ่นนะคะ เป็นเครนยี่ห้อทาดาโน่นะคะ นี่เลย แต่ว่าทำไมเป็นสีแดง บางคนนะคะก็จะคุ้นหน้าคุ้นตาในเครนที่มีสีฟ้าหรือสีน้ำเงินนะคะสำหรับเจ้าตัวทาดาโน่แต่ว่า รุ่นนี้นะคะทำสีแดงเพราะว่าลูกค้า request มาว่าอยากทำเครนนะคะ เป็นสีแดง เรามาดูสเปคนะคะว่าเครนตัวนี้นะคะ เป็นรุ่นไหน เครนตัวนี้นะคะเป็นเครนทาดาโน่นะคะนำเข้าจากญี่ปุ่นเป็นมือสองเนาะแล้วก็เป็นเครน3 ตันเนาะ3 ตัน แล้วก็ยาว 3 ปอกนะคะ สามารถยืดบูมนะคะได้สูงสุดนะคะถึงประมาณ 8 เมตรเลยนะคะสำหรับเจ้าตัวนี้เดี๋ยวเรามาดูรูปร่างหน้าตาของ เครนมือสองกันว่าสภาพเป็นยังไง อันนี้ก็ผ่านการ เรียกว่าทำสีนะคะ แล้วก็ บูรณาการให้มันดูใหม่เอี่ยมเหมือนกับมือหนึ่งนะคะ แต่ก็ยังเป็น เรียกได้ว่าอยู่ในรุ่นเก่าอยู่นะคะสำหรับเจ้าตัวทาดาโนรุ่นนี้นะคะ ก็คือตรงบูมตัวนี้นะคะยังมี เขาเรียกว่าใช้สลิงในการเกี่ยวตะขอบูมตรงนี้ไว้นะคะก็ยังเป็นรุ่นเก่าอยู่ถ้ารุ่นใหม่มือสองก็มีนะคะที่สามารถเก็บบูมได้เองอัตโนมัติไม่จำเป็นต้องแบบว่าหาสลิงมาเกี่ยวอย่างนี้แต่ว่าราคาก็จะแตกต่างกันไปนะคะบางท่านสงสัยว่า เครนมือสองเนี่ยค่ะราคาสูงไหมอันนี้ก็ต้องแจ้งให้กับคุณลูกค้าได้ทราบกันนะคะว่าอยู่ที่สภาพเลย สภาพที่ ดีๆแล้วก็ รุ่นที่ใหม่เอี่ยมก็จะมีราคาที่ค่อนข้างจะสูงขึ้นไปอีกนะคะสำหรับรุ่นนี้นะคะก็เป็นเครนที่นำมาใช้งานโดยเฉพาะนะคะก็อยู่ในราคาที่ค่อนข้างจับต้องได้เนาะ เดี๋ยวแค่แจ้งไปคร่าวๆก็แล้วกันอยู่ที่เลข3 3นิดๆเนาะ เพราะว่าแต่ละรอบบอกได้เลยว่าราคาไม่สามารถแจ้งได้เท่ากันเลยนะคะเพราะว่าแต่ละ เครนแต่ละที่นะคะเขาคัดมาไม่เหมือนกันสภาพที่ดีที่สุดก็จะแพงขึ้นไปอีกนะคะแต่ว่า เชื่อใจได้เลยนะคะว่าทางอู่เขา คัดเครนที่ดีที่สุดมาให้คุณลูกค้าอย่างแน่นอนเนาะ <laughs> แล้วต่อมานะคะแคทก็จะมาแนะนำเครนของมือหนึ่งเราไปดูเครนของมือหนึ่งแล้วก็มาดูรุ่นรถของคันนี้กันนะคะ สำหรับคันนี้นะคะก็จะเป็น6ล้อขนาดกลางนะคะ FR 190 แรงม้านะคะ ตัวนี้นะคะลูกค้านะคะก็จะใช้ความยาวของแชสซีนะคะอยู่ที่ความยาวสูงสุดเลยอยู่ที่6 เมตร 5เลยทีเดียวนะคะเรามาดูกระบะกัน นี่นะคะก็จะใช้ ความยาวอยู่ที่6 เมตร 5เลยความยาวสูงสุดนะคะแล้วก็เว้นเครนอยู่ที่80นะคะ ก็จะเหลือการใช้งานอยู่ที่5 เมตรกว่าๆเนาะสำหรับกระบะการใช้งานของเจ้าตัวนี้นะคะแล้วก็เรามาดูหน้าตานี่นะคะก็เป็นเครนที่จะแนะนำคุณลูกค้านะคะซึ่งเป็นเครนมือหนึ่งเป็นเครนแบรนด์จีนแล้วก็ทางอู่อานนท์นะคะนำเข้ามา จัดจำหน่ายนะคะ ชื่อรุ่นว่าเครน XCMG นะคะอานนท์ XCMG นะคะ อย่างนี้อู่อานนท์ต้องสปอนเซอร์แล้วล่ะเนาะ <laughs> เดี๋ยวเรามาดูสเปคเครนของคันนี้กันนะคะคันนี้ก็เป็นเครน 3.5 ตันเนาะแล้วก็4 ท่อน 3.5 ตัน 4 ท่อน 4 ท่อนก็คือความยาวของบูมนะคะที่ยืดได้สูงสุดตัวนี้จะอยู่ที่10 เมตร 10 ถึง 11 เมตรเลยนะคะสำหรับเจ้าตัวนี้ก็เป็นอีกหนึ่งทางเลือกนะคะสำหรับคุณลูกค้าอยากเล่นมือหนึ่งเลยแต่ว่างบยังอยู่ใน กลางๆนะคะ บอกได้เลยว่าราคาจับต้องได้นะคะ มือสองคันนั้นนะคะอยู่ที่ประมาณ 300,000 ต้นๆนะคะ แต่ว่าคันนี้นะคะก็อยู่ที่ประมาณ 400,000 ปลายๆเรียกได้ว่าแตกต่างกันอยู่ที่แสนกว่าๆนะคะ ได้มือหนึ่งมาใช้งานแล้วก็การรับประกันนะคะสำหรับเครนมือหนึ่งรุ่นนี้เลยนะคะ ก็จะรับประกันถึง 1 ปีนะคะ ถ้าส่วนเป็นของมือสองก็จะรับประกันอยู่ที่ 5 เดือนเนาะก็ลูกค้าก็นำไปพิจารณาได้นะคะว่างบประมาณที่คุณลูกค้านะคะ มีอยู่ควรที่จะเลือกเครนรุ่นไหนใช้งานนะคะ จะสามารถ ใช้มือสองก็ได้นะคะ เน้นการใช้งาน หรือว่าจะเริ่มต้นการใช้งานเครนมือหนึ่ง ใช้งานไปยาวๆได้อีกหลายๆ ปีเลย ก็แล้วแต่คุณลูกค้าตัดสินใจเนาะก็มีข้อดีข้อเสียแตกต่างกันไป ทางนี้ก็อยู่กับ งบประมาณและความสะดวกของลูกค้าได้เลยนะคะสำหรับลูกค้าท่านไหนนะคะ ที่สนใจอยากได้เครนนะคะ มีทุกรุ่นทุกรูปแบบทุกยี่ห้อนะคะ ไม่ว่าจะเป็นมือหนึ่งมือสอง เซลแคทสามารถ จัดให้ได้หมดเลยนะคะ สามารถสอบถามเข้ามาได้เลย ไม่ว่าจะเป็นเครน3 ตัน 3.5 ตันเหมือนนี้เหมือนคันนี้นะคะ หรือจะเป็น 4.5 ตัน 5 ตัน 6 ตันนะคะ ก็สามารถสอบถามกันเข้ามาได้นะคะ สนใจรุ่นไหนชอบยี่ห้อไหนสอบถามมาได้เลยนะคะ ให้เซลแคทเสนอราคาให้คุณลูกค้าได้ พิจารณาได้ตัดสินใจก่อนได้นะคะ หรือว่าท่านไหนนะคะอยากมาดูรถนะคะ มาดูตัวจริงก็สามารถเข้ามาดูได้นะคะ ที่ Isuzu King ยนต์สาขาบุรีรัมย์นอกเมืองนะคะ อยู่ติดกับโรบินสันบุรีรัมย์นะคะถนนบุรีรัมย์นางรองนะคะ มาง่ายมาสะดวกมาไม่ถูก สามารถโทรเข้ามาสอบถามเซลแคทได้นะคะ ที่เบอร์ 0947966961 ค่ะ เบอร์นี้นะคะก็สามารถ add ไลน์มาพูดคุยกันได้เลย ไม่สะดวกเข้ามาก็ คุยกันทางไลน์ก่อนก็ได้นะคะ ถูกอกถูกใจค่อยสั่งซื้อสั่งจองกับเซลแคทให้ได้บริการคุณลูกค้าถึงหน้าบ้านเลยนะคะ โอเคสำหรับวันนี้นะคะเซลแคทก็ ฝากนะคะ ฝากติดตามช่อง Isuzu Truck Sales Cat ด้วยนะคะ ฝากกดไลค์กดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจให้เซลแคทได้ทำคลิปมาฝากคุณลูกค้าทุกๆท่านนะคะสำหรับวันนี้นะคะเซลแคทขอตัวลากันไปก่อนนะคะ เจอกันคลิปหน้าค่ะ สวัสดีค่ะ